โจสวัสดีครับพี่โจครับอย่าเพิ่งไปไหนครับผมเฮ้ยอะไรครับผมเนี่ย
รอเปิดตัวอยู่เนี่ย อย่างเป็นทางการ
อ๋อนี่คือยืนรอเปิดตัวอยู่
ยืนรอเปิดตัว
แล้วก็กำนี่อยู่
พยายามจะกำมาแบบมา
โถจะมาเปิดอะไรตรงนี้เมื่อกี้พี่ก็เปิดในรายการได้
ครับผม ครับผม
โชว์ลุกขึ้นมากันเต็มไปหมดเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับ รอบ final
โอ้โหจริงๆก็คือว่า หายเหนื่อยกันทุกคนนะครับผมทำงานเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวนักร้องทีมงานวงดนตรี production คือทุกอย่างทุกคนทำงานมาจนถึงวันนี้ก็คือทุกคนมีความสุขกับผลงานที่ออกมา
ครับ
และเราก็ได้ผู้ชนะนะครับน้องสงกรานต์นะครับยินดีด้วยครับ
แล้วปีนี้ผมว่ามาตรฐานดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งโค้ชลูกทีมเวที production สูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วปีหน้าจะสูงไปกว่าไหนนี่ครับเนี่ย
โอ้โห ปีหน้านี่ต้องจัดกันบนดาดฟ้า <laughs> ถึงจะสูงขึ้นจริงๆผมว่ามีอีกเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆ ปีหน้าก็คงจะมีคนที่เรายังไม่ได้เห็นแอบซ่อนตัวอยู่แล้วก็ ฝึกซ้อมมั่นใจหรือว่าคนที่ยังไม่ผ่านรอบนี้ก็น่าจะมากันอีกคือปีหน้าคงจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
ครับผมคือกูยังไม่ชนะเลยเดี๋ยวขอปีหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
<laughs> อ้าวแล้วนี้ <laughs> รอแน่รอก่อนอย่าเพิ่งรายการอย่าเพิ่งไปไหนนะครับแล้วถึงลูกทีมของพี่โจครูกิต
อ่ะครับผมฮะ ครับ ครูกิ
เป็นยังไงในคนนี้เขาโอ้โหคนนี้เขามาทุกครั้ง
ตมิยะนะครับ
คือใช่เห็นมีครูกิตครูกิมิยะ
ครูกิตมิยะนะครับหรือว่าชื่อในทีมเราชื่อที่เล่นชื่อเหม่งจานนะครับเหม่งจานอาจารย์เหม่งคือ
เมงจาน
เต็มที่แล้วอะ เรารู้สึกถึงเขานะเขาแบบว่าสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาทำบางที สำหรับเราคนธรรมดาหรือคนฟังเพลงทั่วไปมันไกลมากเลยนะเพลงโอเปร่าหรืออะไรคือ
ใช่ครับ
ฟังไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่อง แต่สิ่งที่เราก็พยายามจะแบบว่าทำงานร่วมกับเขาคือเฮ้ยค่อยๆทำสื่อสารกับคนเราต้องมีเพลงต้องมีช่องทางที่ทำให้ สื่อสารแล้วโดนใจอ่ะ ร้องเพลงปลุกใจไปเลยดีกว่าจริงๆเสียงแบบนี้มันเหมาะเราฟังกันมาตั้งแต่เด็กฟังแล้วรู้สึกเกิดความฮึกเหิมสามัคคี
นี่ ใช่ ครับ
นะครับผม
แล้วก็ต้องเป็น character เสียงนี้ที่จะเป็นครูกิตอีกหนึ่งคนต่อไป
ครูกิตมิยะ
<laughs> โถ่อะไรกันตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกครูกิตต่อไปไหมครับหลังจากนี้เพราะผมถามเขาเขาบอกว่าก็ยังต้องกลับไปสอนอยู่อยากเอาประสบการณ์ในนี้ไปสอนต่อเนี่ยมีเขาเป็นพี่โจอยากจะฝากอะไรบอกไปถึงครูกิตบ้าง
จริงๆแล้วครูกิตก็ทำงานเบื้องหลังอยู่เยอะนะครับหลายๆเพลงหลายๆการ
ครูกิตมี ครับ
train ที่ฟังอยู่ในตามไทยเมืองไทย musical นะครับ ระดับใหญ่ๆอย่างแบบพี่บอยถกลเลยก็เขาก็ร่วมงานด้วยเพลงละครเขาก็คือมันมีอีกหลายๆอย่างคือตัวเขาเองก็ค่อนข้างมั่นคงกับอาชีพการงานและเป็นครูด้วย
ครับ
ดังนั้นก็อยากจะฝากสอนแบบอย่างเงี้ยเผยแพร่ต่อไปนะครับผมแบบนี้มันหายากแบบนี้มันใช้การฝึกฝนเยอะจริงๆยังไงก็ ยินดีครับที่มีเขามาจนถึงรอบสุดท้ายนี่นะครับผม
ครับผมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ได้มาจากบนเวทีแล้วไปสอนต่อแล้วคราวนี้มาถึงแชมป์ของเรา
ครับผม
โจมีอะไรอยากจะฝากไปถึงสงกรานต์ไหมครับผม
โอ้โหสงกรานต์นี่คือมีความเจิดจรัสนะครับคือ คือน้ำเสียงเขามันไม่ได้หาง่ายๆเหมือนกัน เสียงแบบที่พลังงานที่เปล่งออกมาแบบว่าเสียงสูงที่มันหายากสำหรับคนผู้ชายด้วยซ้ำไป
ครับ
คือ มันเจ๋งอ่ะอยากจะฟังเพลงของตัวเองของเขาแล้วอ่ะ คือยังไงก็จัดมาให้แบบโดนๆเลยนะครับรอฟังอยู่นะครับผม
โอ้เสียงแบบสไตล์แบบบล็อกรุ่นเก่าจะกลับมาอย่างนี้
ใช่มันเฟี้ยวมากเลยฟังแล้วแบบมอเตอร์ไซค์นี่แฮนด์งงมางี้
<laughs> ง้างมาเลย
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่โต้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ